พิโลก น้ำต้องใสสะอาดครับน้ำต้องเพียงพอต่อการใช้ปัญหาน้ำประปาของพิษณุโลกต้องแก้ต้องจบครับ สวัสดีครับผมบู้จเด็ศครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ถังพักน้ำใสนะครับตัวนี้จะเก็บได้ประมาณ3ล้านคิวนะครับจะรองรับครัวเรือนเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปดูว่าตกเฉลี่ยครัวเรือนเท่าไหร่นะครับแต่ที่ได้ยินคร่าวๆเนี่ยประมาณ 3,000 ครัวเรือนตอนนี้จะอยู่ที่บรมไตรซอย 10นะครับตัวนี้จะเป็นโซนที่มีหอพักค่อนข้างเยอะจะเห็นด้านหลังนะครับการใช้น้ำจะค่อนข้างเยอะครับตัวถังน้ำเนี่ยจะมีหน้าที่เก็บน้ำครับน้ำดีทั้งหมดจะถูกมาเก็บที่นี่ก่อนแล้วก็จะกระจายออกตามท่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้นะครับในช่วงหน้าแล้งไม่ต้องห่วงครับหน้าแล้งน้ำไม่ขาดเราจะพยายามแก้ปัญหาผลักดันเรื่องนี้ต้องขอบคุณทางนายกนะครับทางนายกเป็นไม่ดีครับในรอบที่ผ่านมาที่อนุมัติโครงการนะครับ ถังน้ำดีนะครับไม่ว่าถังนี้เราทยอยเปลี่ยนท่อ PE ด้วยนะครับเปลี่ยนท่อเป็นระบบใหม่เพื่อรองรับน้ำประปาจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นน้ำสะอาดขึ้นในเรื่องของการแตกหักในเรื่องของการผุพังท่อ PE ค่อนข้างตอบโจทย์แก้ปัญหาได้ดีกว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับน้ำประปาพิโลกต้องจบครับ
อาคารโรงสูบน้ำครับ ในนี้จะมีปั๊มน้ำสำหรับสูบน้ำจากถังเก็บน้ำ 3,000 ลูกบาศก์เมตรตรงนี้ครับ เพื่อที่จะกระจายไปให้ชุมชนของโซนวัดจันทร์ตะวันตกนี้ทั้งหมดได้ใช้ครับ
ปั๊มอยู่3ตัวน้ำน่าจะไหลแรงแน่นอนแล้วก็ด้วยปริมาณน้ำที่เราพักไว้แล้วก็ค่อนข้างจะใสสะอาดดี
แรงครับ ใช่ครับเป็นน้ำสะอาด
นะครับ ข้างในเนี่ย พื้นที่เนี่ยลึกประมาณ 4.5 เมตรนะครับกว้าง 24 คูณ 28 เมตรนะครับ มีแค่ท่อมากับเครื่องสูบเฉย
ใช่ครับ มันนี่เป็นพวกเครื่องกลพวกอะไรด้วยโยงระยางหมดเลย อันนี้เป็นหลังคา
อันนี้ท่อด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นท่อนะครับที่ต่อเข้ามาเครื่องสูบน้ำนะครับที่เป็นท่อเอาน้ำดีตัวที่พักแล้วนะครับของเราออกมาสูบให้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้นะครับจะพักท่อทั้งหมด3ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยววันเสร็จเรามาดูกันอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ